สามารถเอาไปประยุกต์ได้หลายอย่าง วางบนกำแพงก็ยังได้เป็นดาวเป็นดาวอย่างเงี้ยยังได้นะครับ อันนี้ลูกเล่นเยอะมากนะเอาวางประกบกันก็ยังได้ วางสลับกันเป็นดาวกลุ่มดาวในสวนก็ยังได้ก็เอาหินวางตรงกลางนึกภาพไหม
ลูกค้านะคะติดปัญหาในเรื่องของวิธีการเท แกบอกว่าแกเทไม่สวยนะคะ
ตามอด
แล้วมันมีวิธีทำแบบไหน ให้มันเนียนให้มันสวย
คือส่วนมากถ้าเทมันเป็นตามอดข้างบนแต่ว่าข้างล่างไม่เป็นครับเพราะข้างล่างมีการกระแทกลงไปเรื่อยมันก็จะไล่ลงไปเรื่อยข้างล่างส่วนมากจะไม่เป็นข้างบนน่ะ เราไม่กระแทกมันไงเราไม่ขย้อนมันเราไม่เขาเรียกอะไรไล่ฟองอากาศเพิ่มข้างบนนะครับ
อืม
มันก็จะมีตามอดนะครับมันก็จะโชว์เวลาแห้ง เป็นปูนโครงสร้างก็ขอให้เป็น ไม่นกก็ช้างนะครับแล้วก็ผสมหมักนานหน่อยถ้าโครงสร้างล้วนนะถ้าจะให้เนียนต้องใส่ปูนเกาะครับปูนเกาะกับทรายละเอียดส่วนผสมของน้ำคุณต้องได้เหลวพอดีไม่น้ำโจ๊กเกินไปคือผมจะท่องตลอดอะถ้าเนิดไปโชว์ตามอดน้ำโจ๊กโชว์ทรายแล้วก็ส่วนผสมต้องได้ที่อย่างนี้นะครับโดยรวมเนียนทรายละเอียด2นะครับโครงสร้าง1ปูนเกาะ1นะครับแล้วก็ไล่ฟองอากาศหลายท่านมีวิธีไล่ที่แตกต่างกันนะครับอย่างเช่นบางคนก็เคาะบางคนผมปั่นเอาในผมโม่เอาถ้าโม่นี่เนียนกิฟแหละครับหมักปูนก็มีผลในการไล่ฟองอากาศได้ง่ายนะครับ